ความมั่งคั่งเริ่มที่วิธีคิด เมื่อเริ่มคิดและสร้างความมั่งคั่ง จะสังเกตเห็นว่าความร่ำรวยเองก็เริ่มต้นจากวิธีคิดเช่นกัน คุณจึงควรสนใจใคร่รู้ว่าจะได้วิธีคิดที่ดึงดูดความร่ำรวยอย่างไร นโปเลียนฮิลใช้เวลา ยี่สิบห้า ปีศึกษาค้นคว้า และวิเคราะห์ผู้คนมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน มันทำให้เขาค้นพบหลักการปรัชญาเหล่านี้ ถ้าสังเกตให้ดีจะพบว่า ทันทีที่เข้าใจในหลักการปรัชญานี้ และเริ่มนำขั้นตอนต่างๆไปใช้ สถานะทางการเงินจะเริ่มดีขึ้น ทุกอย่างที่คุณจับจะเริ่มกลายเป็นสินทรัพย์ที่เอื้อประโยชน์ให้คุณ จุดอ่อนสำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์คือ ความเคยชินกับคำว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ มันจึงทำให้กฎทุกอย่างใช้ไม่ได้ผล หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่กำลังแสวงหาวิธีสร้างความร่ำรวย และคนที่ยินดีทุ่มสุดตัวเพื่อทำตามวิธีเหล่านี้ ความสำเร็จเป็นของคนที่ใฝ่หาความสำเร็จ ส่วนความล้มเหลว ก็เป็นของคนที่ปล่อยให้ตัวเองใฝ่หาความล้มเหลว วัตถุประสงค์ของหนังสือเล่มนี้คือ เปลี่ยนคนที่ใฝ่หาความล้มเหลวให้กลายเป็นคนที่ใฝ่หาความสำเร็จ จุดด้อยอย่างหนึ่งของคนส่วนใหญ่คือ นิสัยชอบวัดทุกสิ่งและทุกคนด้วยความรู้สึกและความเชื่อของตัวเอง บางคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้อาจมีความเชื่อว่า ไม่มีใครคิดและสร้างความมั่งคั่งได้ คนเหล่านี้ไม่สามารถคิดถึงความร่ำรวยได้ เพราะนิสัยการคิดของพวกเขาจมอยู่กับความยากจน ความอยาก ความทุกข์ ความล้มเหลวและความพ่ายแพ้ ในจักรวาลนี้ มีพลังอย่างหนึ่งที่ทำให้ความคิดในหัวกลายเป็นจริง พลังนี้มันมีอิทธิพลในการเปลี่ยนความคิดของคนเรา ให้กลายเป็นความจริงทางกายภาพขึ้นมาได้ ความร่ำรวย มันเริ่มต้นที่วิธีคิดและเป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน จงเรียนรู้วิธีที่จะควบคุมความคิดของคุณจากหนังสือเล่มนี้ เพราะความคิดคือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทั้งในด้านเงินทอง ด้านความสัมพันธ์ อำนาจ ความสุขสงบทางใจและสถานะทางสังคมสวัสดีครับ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า คิดให้รวย เขียนโดยนโปเลียนฮิล ความปรารถนาที่ชัดเจน จะทำให้ความฝันที่คุณทวินหากลายเป็นความจริง ก้าวแรกสู่ความร่ำรวยคือความปรารถนาที่จะร่ำรวย แค่ความอยากไม่อาจนำพาความร่ำรวยมาให้คุณได้ มันต้องเป็นความปรารถนาที่จะร่ำรวยผนวกรวมกับวิธีคิดวิธีคิดที่จะทำให้ความปรารถนากลายเป็นความจดจ่อ ทำให้เกิดการวางแผนที่ชัดเจนเพื่อจะนำไปสู่ความร่ำรวย ก่อนจะเรียนรู้วิธีเปลี่ยนความปรารถนาให้กลายเป็นความมั่งคั่ง คุณจะต้องมีจินตนาการที่มากพอ มากพอจนเห็นและเข้าใจว่าการสั่งสมความร่ำรวยไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ลาภลอยหรือโชค แต่มันเริ่มต้นจากความฝัน ความอยาก ความปรารถนาและการวางแผนเพื่อให้ได้ความร่ำรวยมา การทำตามขั้นตอนต่างๆในหนังสือเล่มนี้ ไม่ต้องใช้แรงงานหนัก ไม่ต้องเสียสละ และไม่ต้องจบการศึกษาสูง ขอแค่คุณมีจินตนาการที่มากพอก็สามารถทำได้ หนึ่ง กำหนดจำนวนเงินแน่นอนที่คุณปรารถนาไว้ในใจ อย่าคิดแค่ว่าฉันอยากได้เงินเยอะๆ คุณต้องบอกจำนวนเงินให้แน่ชัดไปเลยว่าคุณปรารถนาเงินจำนวน หนึ่งล้าน ห้าล้าน หรือ สิบล้าน สอง ระบุให้ชัดเจนว่า คุณจะทุ่มเทสิ่งใดเพื่อให้ได้เงินตามจำนวนที่คุณปรารถนา คุณต้องพร้อมและยินดีที่จะทุ่มเทอย่างสุดตัวและสุดกำลัง สาม กำหนดวันที่ ที่คุณตั้งใจจะเริ่มได้เงินตามจำนวนที่ปรารถนานั้น ระบุวันที่ เดือนและปีที่คุณจะได้ครอบครองเงินที่คุณต้องการ สี่ สร้างแผนการที่ชัดเจนและแน่นอนเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนา แล้วเริ่มลงมือทำทันทีไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม เพื่อให้แผนที่วางเอาไว้กลายเป็นจริง ห้า เขียนแถลงการสั้นๆและชัดเจนว่า คุณอยากได้เงินเท่าไหร่ ระบุและกำหนดเวลาของการหาเงินนี้ แจ้งว่าคุณยินดีทุ่มเทอะไรบ้างเพื่อให้ได้เงินนี้มา อธิบายแผนการที่จะได้เงินจำนวนนี้มาให้ชัดเจน หก อ่านคำแถลงการนี้ออกเสียงวันละสองครั้ง ครั้งหนึ่งก่อนเข้านอน และอีกครั้งตื่นนอนตอนเช้า ขณะที่อ่านขอให้พยายามเห็น รู้สึก และเชื่อว่าตัวเองครอบครองเงินนั้นแล้ว คุณต้องทำตาม หก ขั้นตอนนี้ โดยข้อ หก จะสำคัญเป็นพิเศษ เพราะถ้าคุณมองไม่เห็นความร่ำรวยในจินตนาการ คุณก็จะไม่มีทางร่ำรวยได้ ความอดทนและมีใจที่เปิดกว้างเป็นเรื่องจำเป็น จงตื่นขึ้น ตื่นตัวและพยายาม โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสที่นักฝันในยุคก่อนไม่เคยรู้ พวกเรากำลังต่อสู้ความร่ำรวยในโลกสมัยใหม่ ที่ต้องอาศัยไอเดียใหม่ๆ วิธีใหม่ๆในการทำสิ่งต่างๆ คุณสมบัติสามข้อที่คุณต้องมีคือ เป้าหมายแน่วแน่ชัดเจน ความรู้ในสิ่งที่ต้องการและความปรารถนาอันแรงกล้า ก้าวที่สองสู่ความร่ำรวยคือศรัทธา ศรัทธาคือการมองเห็นภาพและเชื่อมั่นว่าจะได้ในสิ่งที่ปรารถนา จงจำเอาไว้ว่า ศรัทธาคือน้ำทิพย์จากภายใน ที่มอบชีวิต มอบพลังและการลงมือทำให้แก่ความคิด ศรัทธาคือพื้นฐานของปาฏิหาริย์ทุกรูปแบบ คือปริศนาอันลึกลับที่อธิบายไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ศรัทธาคือยาแก้ไขความล้มเหลว จงบอกกับตัวเองแบบนี้ทุกวัน เพื่อให้มันซึมซับเข้าไปในระบบความคิดของคุณ จงบอกตัวเองทุกวันว่า ฉันรู้ว่าตัวเองมีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต จึงขอสั่งให้ตัวเองลงมือทำอย่างต่อเนื่องไม่ลดละเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ฉันขอสัญญาว่าจะลงมือทำตามนี้ที่นี่และตอนนี้ ฉันรู้ดีว่าความคิดที่ครอบงำจิตใจ จะกลายเป็นการกระทำและเป็นความจริงในที่สุด ดังนั้นฉันจะใช้เวลา สามสิบ นาทีของทุกวัน เพ่งความคิดไปยังคนที่อยากจะเป็น และสร้างภาพของคนคนนั้นในหัวให้ชัดเจน ไม่ว่าจะมีความปรารถนาใด สุดท้าย ฉันจะค้นพบวิธีบรรลุสิ่งที่ปรารถนา ดังนั้น ฉันจะอุทิศเวลาวันละ สิบ นาทีเพื่อพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ฉันเขียนอธิบายเป้าหมาย เป้าหมายหลักที่ชัดเจนแล้ว และจะไม่หยุดพยายาม จนกว่าจะสร้างความมั่นใจในตัวเองได้มากพอจะบรรลุเป้าหมายนั้น ฉันเข้าใจแจ่มแจ้งว่า ความมั่งคั่งและสถานะใดๆไม่อาจอยู่ยืนยาว หากไม่ได้สร้างจากความจริงและความยุติธรรม ดังนั้น ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการกระทำใดๆ ที่ไม่ก่อประโยชน์แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ฉันจะประสบความสำเร็จด้วยการดึงดูดพลังที่อยากใช้ และการร่วมมือของคนอื่นๆมาสู่ตัวเอง ฉันจะโน้มน้าวให้คนอื่นทำเพื่อฉัน และฉันจะตั้งใจทำเพื่อคนอื่นด้วย ฉันจะกำจัดความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา ความเห็นแก่ตัว และความคิดเยาะเย้ยถากถาง โดยการให้ความรักต่อมนุษยชาติ เพราะรู้ดีว่าการคิดลบต่อผู้อื่นจะไม่ช่วยให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ฉันจะทำให้คนอื่นเชื่อมั่นในตัวฉัน เพราะฉันเชื่อมั่นในพวกเขาและตัวเอง จงบอกตัวเองแบบนี้ทุกวัน เพราะมันจะส่งผลต่อความคิดและการกระทำของคุณ มันจะทำให้คุณพึ่งพาตัวเองได้และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ก้าวที่สามสู่ความร่ำรวยคือการแนะนำตัวเอง ไม่มีความคิดใดที่จะเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกได้โดยไม่ผ่านการแนะนำตัวเอง จิตใต้สำนึกเปรียบได้กับสวนที่อุดมสมบูรณ์ ถ้าไม่ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการเอาไว้ หญ้าต่างๆก็จะเจริญเติบโตในสวนแทน การแนะนำตัวเองคือเครื่องมือช่วยกำหนดว่า เราจะป้อนจิตใต้สำนึกด้วยความคิดดีๆและสร้างสรรค์ ความสามารถในการเข้าถึงและชักจูงจิตใต้สำนึกของคุณมีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งนั่นก็คือความภาคเพียรในการทำตามทั้ง สิบสาม ขั้นตอนอย่างสุดกำลัง ก้าวที่สี่สู่ความร่ำรวยคือความรู้เฉพาะทาง ก่อนจะเปลี่ยนความปรารถนาของคุณเป็นเงินตรา คุณต้องได้ความรู้เฉพาะทางในเรื่องการบริการ เรื่องสินค้า หรือเรื่องของงานที่จะทำเพื่อแลกกับความมั่งคั่ง ความรู้เฉพาะทาง มันจะไม่มีคุณค่าเลยถ้านำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จ จะไม่เคยหยุดแสวงหาความรู้เฉพาะทาง ที่เกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายธุรกิจหรืออาชีพของพวกเขาเลย ก้าวที่ห้าสู่ความร่ำรวยคือจินตนาการ กล่าวกันว่า คนเราสร้างได้ทุกอย่างถ้าจินตนาการถึงสิ่งนั้นได้ ความสามารถในการจินตนาการ ทำให้ช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาได้ค้นพบและควบคุมการใช้พลังธรรมชาติมากกว่าช่วงเวลาอื่นๆ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จงใช้จินตนาการของคุณสร้างแผน เพื่อเปลี่ยนความปรารถนาของคุณให้เป็นเงิน จงทำตามขั้นตอนที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ แล้วเขียนแผนการลงบนกระดาษ ก้าวที่หกสู่ความร่ำรวยคือการวางแผนอย่างเป็นระบบ การวางแผนอย่างเป็นระบบ คือความปรารถนาที่ตกผลึกจนกลายเป็นการลงมือทำ สี่ขั้นตอนการสร้างแผนการที่ทำได้จริงคือ หนึ่ง พาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเพื่อสร้างและบรรลุแผนความมั่งคั่งของคุณ สอง หาข้อได้เปรียบและเสียเปรียบในกลุ่มพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญ เพื่อจะได้แลกเปลี่ยนและตอบแทนสมาชิกกลุ่มแต่ละคน สาม นัดหมายเพื่อพบปะหารือกับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งหรือบ่อยกว่านั้น เพื่อให้คุณได้แผนการสร้างความมั่งคั่งที่สมบูรณ์ที่สุด สี่ สร้างความสมานฉันท์กับสมาชิกกลุ่มผู้เชี่ยวชาญแต่ละคน เพื่อให้เกิดมิตรภาพและความสามัคคีภายในกลุ่ม ไม่มีใครมีประสบการณ์ การศึกษา พรสวรรค์และความรู้มากพอ มากพอที่จะสร้างความมั่งคั่งได้โดยไม่อาศัยความร่วมมือจากคนอื่น ถ้าแผนการแรกไม่ประสบความสำเร็จ จงสร้างแผนใหม่ ถ้าแผนใหม่ยังไม่ได้ผลอีกก็หาแผนใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แผนที่ใช่ เหตุผลที่เฮนรี่ฟอร์ดมั่งคั่ง ไม่ใช่เพราะเขามีสติปัญญาเหนือกว่าคนอื่น แต่เป็นเพราะเขาสร้างและทำตามแผนการที่เข้าท่า มีคนเป็นพันที่มีการศึกษาดีกว่าฟอร์ด แต่คนเหล่านั้นกลับยากจน เพราะไม่มีแผนการสร้างเงินทองที่ดี ก้าวที่เจ็ดสู่ความร่ำรวยคือการตัดสินใจ จากการวิเคราะห์คนหลายร้อยที่สั่งสมความมั่งคั่งได้เกินหนึ่งล้านดอลลาร์ พบว่าคนเหล่านั้นมีนิสัยตัดสินใจได้ทันท่วงที และเปลี่ยนการตัดสินใจนั้นอย่างช้าๆหากจำเป็น คนส่วนใหญ่ที่ล้มเหลวในการได้เงินทองตามต้องการนั้น มักถูกความคิดเห็นคนอื่นชักจูงได้ง่ายๆ คนพวกนี้ยอมให้ข่าวและพวกเพื่อนบ้านช่างนินทาคิดแทนตัวเอง ความคิดเห็นเป็นสินค้าราคาถูกที่สุดในโลก เพราะใครๆก็มีความคิดเห็น และพร้อมจะสาดความคิดเห็นของตนไปยังคนที่พร้อมจะยอมรับ ถ้าโดนความคิดเห็นคนอื่นชักจูงขณะตัดสินใจ คุณจะไม่อาจประสบความสำเร็จกับเรื่องใดๆได้เลย โดยเฉพาะการเปลี่ยนความปรารถนาเป็นเงินตรา ถ้าถูกชักจูงโดยความคิดเห็นคนอื่น คุณจะไม่มีความปรารถนาของตัวเอง คุณมีสมองและความคิดของตัวเอง จงใช้มันและกล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง ถ้าคุณต้องการข้อเท็จจริงเพื่อช่วยในการตัดสินใจ ควรหาข้อเท็จจริงและข้อมูลที่ต้องการอย่างเงียบๆ โดยไม่เปิดเผยเป้าหมายกับใคร จงเปิดหูและเปิดตาให้กว้าง แล้วปิดปากของคุณเอาไว้ ถ้าอยากมีนิสัยตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เพราะคนที่จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วจะฟังมากกว่าพูด คนที่ตัดสินใจรวดเร็วและแน่วแน่ คือคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการสิ่งใด ผู้นำจากทุกวงการ จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว การตัดสินใจเด็ดขาดมักต้องใช้ความกล้า คนที่ไม่กล้าตัดสินใจ คนที่เพิกเฉย คนที่ไม่วางแผน คนที่ไม่เรียกร้องอิสรภาพทางการเงิน ไม่เรียกร้องความร่ำรวยและไม่เรียกร้องตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี จะไม่มีวันได้สิ่งเหล่านั้น มีแต่คนที่ปรารถนาความร่ำรวยอย่างแรงกล้า คนที่มีความศรัทธาและความกล้าในการตัดสินใจเท่านั้นที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการ ก้าวที่แปดสู่ความร่ำรวยคือไม่ย่อท้อ ความไม่ย่อท้อเป็นปัจจัยสำคัญ ในขั้นตอนการเปลี่ยนความปรารถนาให้เป็นเงิน โดยพื้นฐานของความไม่ย่อท้อก็คือพลังความตั้งใจ เมื่อนำความตั้งใจและความปรารถนาผนวกรวมกันอย่างเหมาะสม มันจะกลายเป็นคู่หูที่ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ความไม่ย่อท้ออาจไม่ได้เป็นคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ แต่มันเป็นคุณลักษณะสำคัญที่สร้างมนุษย์ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยและสร้างความสำเร็จ ก้าวที่เก้าสู่ความร่ำรวยคือพลังของทีมผู้เชี่ยวชาญ เราอาจนิยามทีมผู้เชี่ยวชาญว่าเป็นการผนวกรวมความรู้ เข้ากับความพยายามที่สามัคคีของคนสองคนหรือมากกว่านั้น เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างชัดเจน การพาตัวเองเข้าไปอยู่ในวงล้อมของคำแนะนำ คำปรึกษา และการร่วมมือกันในกลุ่มที่พร้อมจะช่วยเหลือกันอย่างหมดจิตหมดใจ ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มันจะสร้างความได้เปรียบทางธุรกิจ พันธมิตรความร่วมมือลักษณะนี้ คือพื้นฐานของความมั่งคั่ง เฮนรี่ฟอร์ด เอาชนะความยากจน เอาชนะการไม่รู้หนังสือ และเอาชนะความโง่เขลาเบาปัญญาได้ด้วยการสร้างพันธมิตร เขาสร้างพันธมิตรกับคนที่มีสติปัญญาชั้นเลิศ เพื่อเพิ่มพลังสมองให้กับตัวเอง ผ่านสติปัญญา ผ่านประสบการณ์ ผ่านความรู้ และผ่านพลังทางจิตวิญญาณของพันธมิตรที่มีสติปัญญาชั้นเลิศเหล่านั้น ความมั่งคั่งร่ำรวยของคาร์เนกี เกิดจากทีมผู้เชี่ยวชาญราว ห้าสิบ คน ห้าสิบ คนที่ช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายชัดเจนในการผลิตและขายเหล็ก ผู้ที่มั่งคั่งมหาศาล ล้วนใช้หลักการทีมผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้น พลังที่มาจากความพยายามร่วมกันในกลุ่มพันธมิตรผู้เชี่ยวชาญ เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้การสั่งสมเงินทองสำเร็จ พลังของทีมผู้เชี่ยวชาญที่มากพอ จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ ก้าวที่สิบสู่ความร่ำรวยคือปริศนาแห่งเซ็ก อารมณ์เกี่ยวกับเพศ คือสิ่งเร้าต่อจิตใจที่รุนแรงและมีอำนาจมากที่สุด เสน่ห์เฉพาะตัวก็คือพลังทางเพศนั่นเอง คนที่มีพัฒนาการทางเพศสูงได้ชื่อว่าเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะพวกเขามีลักษณะทางบุคลิกภาพที่เรียกว่าเสน่ห์เฉพาะตัว หรือก็คือพลังทางเพศ โดยการสื่อสารผ่านห้ารูปแบบนี้ หนึ่ง การจับมือทักทาย การประสานมือของคนที่มีพลังทางเพศจะบ่งบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นมีเสน่ห์ดึงดูด สอง น้ำเสียง คนที่มีเสน่ห์หรือพลังทางเพศ จะพูดจามีสีสัน น้ำเสียงไพเราะและน่าฟัง สาม ท่าทางและการวางตัว คนมีเสน่ห์ทางเพศสูง จะเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว สง่างามและเป็นธรรมชาติ สี่ การสั่นสะเทือนของความคิด คนมีเสน่ห์ทางเพศสูง จะผสมอารมณ์ทางเพศกับความคิดของตน และสร้างอำนาจในการชักจูงคนรอบข้างได้อย่างน่าทึ่ง ห้า การแต่งกาย คนมีเสน่ห์ทางเพศสูง มักใส่ใจในภาพลักษณ์ของตน จะเลือกรูปแบบการแต่งกายที่เข้ากับบุคลิก เข้ากับลักษณะรูปร่าง สีผิวและอื่นๆได้อย่างลงตัว เวลาผู้จัดการฝ่ายขายจะคัดเลือกพนักงานขาย เขาจะมองหาเสน่ห์เฉพาะตัวเป็นอันดับแรก คนที่ไม่มีพลังทางเพศจะไม่มีความกระตือรือร้น และไม่อาจกระตุ้นให้ผู้อื่นกระตือรือร้นไปด้วย ความกระตือรือร้นเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการขาย ไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตาม นักขายที่ประสบความสำเร็จระดับเซียน จะมีความสามารถในการแปลพลังทางเพศให้เป็นความกระตือรือร้นในการขายได้ ก้าวที่สิบเอ็ดสู่ความร่ำรวยคือจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกคือที่อยู่ของจิตใจส่วนสำนึกรู้คิด ที่ทุกความรู้สึกนึกคิดผ่านสัมผัสทั้งห้าจะถูกจัดกลุ่มและบันทึกไว้ จิตใต้สำนึกจะดึงพลังงานจากอัจฉริยภาพของจักรวาล เพื่อสร้างพลังที่จะเปลี่ยนแปลงความปรารถนาให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ โดยใช้วิธีที่ปฏิบัติแล้วได้ผลมากที่สุด แม้ว่าคุณจะไม่อาจควบคุมจิตใต้สำนึกโดยสมบูรณ์ แต่คุณก็สามารถเปลี่ยนแผนการ เปลี่ยนความปรารถนาที่ต้องการให้เป็นรูปร่างได้ มีหลักฐานมากมายที่สนับสนุนความเชื่อว่า จิตใต้สำนึกช่วยเชื่อมโยงความคิด ความคิดที่มีข้อจำกัดของมนุษย์กับอัจฉริยภาพของจักรวาล โดยเป็นตัวกลางให้เราดึงพลังจากอัจฉริยภาพของจักรวาลมาใช้ได้ตามต้องการ จิตใต้สำนึกยังมีกระบวนการลับ ที่ปรับเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดในสมองให้เป็นจิตวิญญาณ ทั้งยังเป็นสื่อกลาง ที่อาจทำให้คำอ้อนวอนถูกส่งไปยังแหล่งกำเนิด เพื่อทำให้คำขอหรือคำอธิษฐานกลายเป็นจริงได้อีกด้วย ก้าวที่สิบสองสู่ความร่ำรวยคือสมอง สมองคือสถานีรับส่งสัญญาณความคิด สมองมนุษย์ทุกคน เป็นทั้งสถานีส่งและรับการสั่นสะเทือนของความคิด ความคิดคือพลังงานที่เดินทางผ่านการสั่นสะเทือนความเร็วสูง จินตนาการคือเครื่องรับ ส่วนจิตใต้สำนึกคือเครื่องส่ง ส่งออกไปให้เกิดการลงมือทำตามความคิดของเรา ก้าวที่สิบสามสู่ความร่ำรวยคือสัมผัสที่หก สัมผัสที่หก คือประตูสู่วิหารแห่งปัญญา อัจฉริยภาพของจักรวาลจะใช้สัมผัสที่หกสื่อสารกับเรา โดยไม่ต้องพยายามหรือร้องขอใดๆ นี่เป็นหลักการสำคัญของหนังสือเล่มนี้ สัมผัสที่หกเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมาก การจะเข้าใจสัมผัสที่หกได้ ต้องมาจากการทำสมาธิเพื่อพัฒนาจิตใจเท่านั้น เมื่อคุณพัฒนาสัมผัสที่หกได้แล้ว มันจะกลายเป็นเทพปกปักคุ้มครองคุณ แม้ว่าคุณไม่อาจเปิดปิดการใช้งานสัมผัสที่หกได้ตามใจปรารถนา แต่ความสามารถในการใช้อำนาจแสนวิเศษนี้ จะก่อตัวขึ้นช้าๆผ่านการทำตามขั้นตอนต่างๆในหนังสือเล่มนี้ น้อยคนนักที่จะเข้าใจเรื่องการใช้สัมผัสที่หกก่อนอายุสี่สิบ ส่วนใหญ่จะรู้เรื่องนี้หลังอายุเลขห้าสิบไปแล้ว เนื่องจากพลังทางจิตวิญญาณที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับสัมผัสที่หก จะยังไม่เติบโตเต็มที่และนำไปใช้งานได้ เว้นแต่ว่าบุคคลนั้นจะทำสมาธิวิเคราะห์ตัวเองละเอียด และใช้ความคิดอย่างจริงจังเป็นเวลาหลายปี เหตุผลที่ผู้เขียน เขียนถึงสัมผัสที่หกในบทนี้ เนื่องจากตั้งใจจะมอบปรัชญาการคิดอันสมบูรณ์ เพื่อให้ทุกคนนำไปใช้เปลี่ยนความปรารถนาให้กลายเป็นจริง จุดเริ่มต้นของความสำเร็จทุกอย่างคือความปรารถนา ส่วนจุดสิ้นสุดคือความรู้ที่นำไปสู่ความเข้าใจทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น เข้าใจกฎธรรมชาติ รวมถึงการตระหนักรู้และเข้าใจความสุขก่อนจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ให้สำเร็จ คุณต้องเตรียมใจให้พร้อมก่อน โดยเริ่มจากการศึกษา วิเคราะห์ และทำความเข้าใจศัตรูทั้งสาม ที่คุณต้องกำจัดออกไปจากจิตใจคือ ความไม่กล้าตัดสินใจ ความลังเลสงสัยและความกลัว สัมผัสที่หกของคุณจะไม่ทำงานเลย ถ้าคุณยังมีศัตรูตัวใดตัวหนึ่งเกาะกุมจิตใจ จงจำเอาไว้ว่า มนุษย์เราไม่อาจสร้างสิ่งใดได้เลย ถ้าไม่มีความคิดอยากจะทำสิ่งเหล่านั้นแวบเข้ามาก่อน ธรรมชาติมอบการควบคุมอย่างหนึ่งโดยสมบูรณ์ให้กับมนุษย์ ซึ่งนั่นก็คือความคิด เมื่อคุณเข้าใจหลักปรัชญาทางความคิดเหล่านี้อย่างแจ่มแจ้งแล้ว จงเตรียมพร้อมจะสัมผัสชีวิตที่เปลี่ยนไป เพราะมันจะช่วยให้คุณจัดการชีวิตได้อย่างสมดุล และยังช่วยให้คุณสั่งสมความมั่งคั่งได้อีกด้วย ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ คิดให้รวย ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ